คำว่าคิดตัวนี้คอควายสระอีดอเด็ก คือความคิดบาดนี่ เป็นนี่อย่างคือว่าเป็นมันไหลเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกันคำว่าเป็นคิดนี่ มันบ่เห็นคิดบาด นี่มันก็เลยเป็นเนื้อเดียวกันบาดเฮาเลยเข้าไปคิดบาด เข้าไปคิดแล้วมันก็เชื่อความคิดบาด เชื่อความคิดแล้วอุปาทานมันก็เกิดขึ้นคือการยึดมั่นถือมั่นในความคิดที่คิดว่าเจ้าของอ่าเฮ็ดถูกอังซั่นนะ มันก็เข้าไปเป็นความคิดบาดก็เฮ็ดนำความคิดบาดเห็นบ่ เหตุใหญ่มันอยู่นี่เด้บาดเฮ็ดจังไดเฮาสิระวังความรู้สึกนึกคิดได้บาด สิไปเอาความคิดแก้ความคิดก็ได้แค่ชั่วขณะ นี่ มันแค่เปลี่ยนอารมณ์ซื่อๆการสิแก้ได้ถาวรอีดีก็คือสิ่งที่หลวงตาเพิ่นสอนหมู่เฮาอยู่คุมื้อนี้คืออานาปานสติบาด นี่ เฮ็ดคำว่าอานาปานสติคือหยังคือรูปกับนามเอาลมกับสติมาผูกกันนี่พระพุทธเจ้าเพิ่นย่อลงมาให้เฮ็ดง่ายที่สุด ใบไม้ในป่าหลายๆเนี่ยเพิ่นหูดมาใส่กำมือเหลืออยู่สองใบ ใบแรกคือรูปใบสองคือน้ำอยู่ในกำมือเฮานี่แบออกมาเบิ่งนี่ มีแต่รูปกับนามเท่านั้นเอง รูปก็คือ รูปประคันนี่คือวัตถุธาตุ นั่งโจโคอยู่นี่วัตถุธาตุนี่ รูปประคันอีกตัวหนึ่งก็คือลมมันแนมบ่เห็นดอกลมนั่นแต่ว่ามันสัมผัสได้บัด สิเอาหยังมาสัมผัสบัด ถ้าบ่เอาน้ำมาผูกกันถ้าบ่เอาน้ำมา หรือความรู้สึกนี่มาสัมผัสกับลมมาผูกไว้กับลมนี่นี่เห็นบ่น้ำบัดรูปกับน้ำมาผูกกัน แต่คนส่วนมากย่านเจ้าของโง่บัดนี่ ก็สิบ่ยอมเอารูปกับน้ำมาผูกกันมันไปผูกกับความคิดพุ่น ผูกกับความคิดมันก็เลยเป็นคิดบัด นี่ ไปวิจัยธรรมบัดนี่ ย่านเจ้าของจื่อซื่อธรรมะบ่ได้ย่านเจ้าของบ่ฉลาด อ่า อาการเป็นอย่างนี้อ่าไล่ได้เบิด ระบบปฏิจจสมุปบาท หูจักเบิดชื่อมัน สติปัฏฐานสี่ก็หูจักเบิดชื่อมัน แต่ว่า อาการถามอาการเพิ่นบ่ฮู้บัดนี้เอ้า อันนั้นมันเป็นหยังล่ะบัดน่ะไปจื่อได้นั่น ความจำบ่บัดนี่ ชื่อธรรมะนั่นความจำบ่ไปจื่อเอานั่น บานถามถึงความจริงคือสภาวะที่มันเกิดขึ้น ผมบ่ฮู้ดอกชื่อมันนั่น ว่ามันอยู่ขั้นใดขั้นใดอันนี้ อ่า อยู่ในหมวดใดหมวดใดผมฮู้แต่สภาวะที่มันเกิดขึ้น บัดไปถามว่าอัน สภาวะเอออันชื่อธรรมที่เว้ามานั่นสภาวะมันเป็นแนวใดบ่ฮู้เพิ่นว่าเอา มันก็ฮู้แต่ชื่อมันถึงติบัดนี้ แม่นบ่ย้านเขามาถามแล้วตอบบ่ได้นั่นคนมันย้านโง่แต่มันบ่เห็นความโง่ของเจ้าของ ฮู้แต่ ลมเข้าลมออกเท่านี้ล่ะการภาวนานั่น ส่วนที่เอาไปขยายความออกไปวิจัยธรรมอยู่หั่นไป นั่งคิดอยู่หั่นคิดว่าเจ้าของภาวนาเที่ยนั่งคิดอยู่สี่ชั่วโมงโอ้วันนี้กูทำความเพียร บ่ได้แถมไปนั่งคิดนิวรณ์เอาไปบริโภคอยู่หั่นมันบ่ฮู้จัก นิวรณ์มันลากเข้าป่าอยู่หั่น นี่ก็เอาแต่ความจำตัวบัดมาเถียงหมู่บัด บ่ต้องไปคุยหยังหลายดอกนักภาวนานี่ ขนข้อมูลเก่านี่ออก นั่นย่อลงมาให้แล้วบัดนักภาวนาเฮาเอาแบบง่ายๆโลด อย่าไปเฮ็ดให้มันอันนี้ สำหรับผู้แล่นออกกำลังกายสำหรับฆราวาสเนี่ย แล่นภาวนาก็ได้บัด เฮ็ดเวียกภาวนาก็ได้แล่นแฮงแฮงเห็นลมสัตว์ สำหรับผู้อยู่ทางนอกนี่สิบอกเทคนิคตัวหนึ่งคือกัน มันสิว่ายืนเดินนั่งนอน สี่อิริยาบถนี่เพิ่มเข้าไปอีกก็ได้แล่น มันสิไวก็ย่างอยู่แล่นนั่นบัดนี้เฮาเมื่อยเฮาแฮงสิเห็นลมสัตว์บัดการไปนั่งหลับตาอย่างเดียวสำหรับผู้ใหม่เหมาะอยู่ เอาเอาความสงบซะก่อน